สำหรับช่วงนี้ เราขอบอกคุณผู้ชมให้เตรียมข้าวร้อนๆมารับประทานที่หน้าจอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสวนอาหารรุ่งทิพย์ตั้งอยู่ที่เมืองแปดริ้ว หรือจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองค่ะ แค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย หรือว่าร้านข้าวใต้ออฟฟิศแล้วล่ะก็ คุณผู้ชมใช้เวลาขับรถคันโปรดของคุณ เพียงแค่สองชั่วโมงจากกรุงเทพก็สามารถมานั่งรับประทานอาหารกันแบบชิลๆได้แล้วล่ะค่ะ บรรยากาศของสวนอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางสระน้ำขนาดใหญ่ มีต้นไม้ขึ้นดูร่มรื่น คงความเป็นธรรมชาติไว้ด้วยนกหลากหลายสายพันธุ์ ที่บินโฉบไปโฉบมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ พร้อมทั้งมีห้องคาราโอเกะและลานจัดเลี้ยงไว้คอยบริการลูกค้าที่ต้องการอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องอาหารของที่นี่ก็ไม่เป็นรองใคร ด้วยเมนูอาหารมากมาย สไตล์อาหารป่า อาหารซีฟู้ดสดใหม่มีการปรุงรสที่ใส่ความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารพื้นเมืองแปดริ้วเข้าไป รับกับบรรยากาศรอบข้างไม่เบาเลยค่ะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของสวนอาหารรุ่งทิพย์แห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เมนูอาหารรสจัดจ้านเท่านั้น แต่ยังมีสวนเกษตรผสมผสาน ปลอดสารพิษ ที่ปลูกเอง รับรองว่าสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ ลูกค้าที่แวะมาทานอาหารที่นี่ สามารถเดินชมสวน เรียนรู้วิธีปลูกพืชแบบเกษตรผสมได้ และตอนนี้เราขอเดินเก็บวัตถุดิบสำหรับทำอาหารให้คุณผู้ชมค่ะ ที่เราต้องการก็คือ บวบลูกงามๆ น้ำเต้า ใบแมงลัก ชะอม เลือกสรรเอาได้เต็มที่ สะอาดปลอดภัยทุกต้น เพื่อมาเสกให้เป็นเมนูอาหารที่ทางร้านอยากแนะนำ นี่เลยค่ะ แกงเลียง แกงส้มชะอม กับจานเด็ดยำปูม้าอีกหนึ่งเมนูซีฟู้ดรสชาติเข้มข้นได้ใจที่มีปูม้านึ่งเป็นส่วนผสมเอก นั่งรับประทานอาหารไป ชมนกชมไม้ไป ตากลมธรรมชาติไป รับรองค่ะว่าคุณจะต้องติดใจแน่นอน และแวะมาอีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแน่ๆเลยล่ะค่ะ
สวนอาหารรุ่งทิพย์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอประเวศ อยู่แถวบ้านโพ อยู่ติดกับโตโยต้าบ้านโพนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนี่ก็คือวัดหลวงพ่อโสธรทางผ่านของร้านพอดีเลย แล้วก็จะมีตลาดคลองสวนร้อยปี ก็จะมีพระพิฆเนศการเปลี่ยนแปลงของสวนอาหารรุ่งทิพย์นะคะ จากปีที่แล้วไม่ค่อยมีอะไรยังเป็นแค่สวนมะขามเทศ ปีนี้ก็จะมีปลูกพืชผักสวนครัวเป็นสวนเกษตรผสมผสานกันจะมี ปลูกมะนาวปลูก พืชผักสวนครัวของเราก็มีข่าตะไคร้ ใบกะเพรา มีเยอะแยะเลยค่ะที่จะเอามาประกอบอาหารของที่ร้าน วันนี้เมนูแนะนำนะคะจะมีแกงส้มชะอมกุ้งมีแกงเลียงกุ้งสดแล้วก็วันนี้จะมียำปูม้าซึ่งส่วนผสมส่วนประกอบของที่ร้านที่เราทำมาเนี่ยก็คือก็จะมีนะคะชะอมเราปลูกเองในสวนนะคะแล้วก็จะเป็น ถั่วฝักยาวมี บวบ แล้วก็ ในแกงเลียงนี่ก็จะมีใบแมงลักด้วยของที่สวนเองนะคะแล้วก็ส่วนยำปูม้านี่ก็จะเป็นมะม่วงของที่สวนก็จะมีใบสะระแหน่ ที่ส่วนประกอบแล้วก็ที่สำคัญคือมะนาวที่เราปลูกเองเรานำมาใช้เองด้วยค่ะปลอดสารพิษ เมนูเด่นที่นี่ก็เน้นเป็นปลาสดนะคะก็คือจะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาเราจะเน้นปลาสดก็จะมีปลาทับทิม สมุนไพรก็คือเป็นของของที่ร้านปลูกเองก็คือพวกมะนาว อ่าฮะที่เอามานำมาทำเองตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีที่อาหารรสแซ่บๆก็เป็นผัดฉ่าปลาคังที่นี่จะเน้นอาหารรสจัด ค่ะเน้นรสจัดเลยจัดจ้านก็อย่างเช่นแกงส้มก็จะจัดจ้านผัดเผ็ดผัดฉ่าแล้วก็จะมีของป่าก็เป็นหมูป่าแล้วก็มีเนื้อเก้งเนื้อกวางที่สดสะอาดค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว อดพาคุณผู้ชมไปเก็บผักกันต่อเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะ focusthailand จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกอาทิตย์ สรรหาสถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก หรือร้านอาหารที่น่าสนใจ มาฝากให้คุณผู้ชมได้หวั่นไหวกันเล่นๆแน่นอนค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการ ก็เข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจ และตำหนิติชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช focusthailand หรือว่าอยากเข้าไปชมรายการย้อนหลัง ก็เข้าไปชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท focusthailand ดอท เน็ต แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ focusthailand ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ